กราบสวัสดี FC ที่น่ารักครับ สวัสดีแฟนเพจตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตนะครับ วันนี้อาจารย์ขอมาแจ้งข่าวสารนะครับ เนื่องจากเพจ ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตนี่นะครับโดนปิดกั้นบ่อยโดนแบนบ่อยนะครับ จึงทำให้ลูกศิษย์บางครั้งก็เห็นบ้าง บางครั้งก็ไม่เห็นใช่ไหมสังเกตไหมครับว่าช่วงหลังๆมานี้อาจารย์ไม่ค่อยโพสต์อะไร ไม่ใช่ไม่ค่อยโพสต์นะครับ พอดีว่าเราโดนแบนนะครับ อยากให้ลูกศิษย์มาติดตามเพจใหม่คือเพจสำรองของเรา เพราะว่าเพจนี้นะครับมีปัญหาจึงอยากให้ลูกศิษย์ย้ายนะครับ ขั้นตอนนะครับให้เราบอกลูกบอกหลานมาทำให้ก็ได้นะครับ หรือว่าคนที่ทำเป็นให้มาดูคลิปนี้แล้วทำตามครับเนี่ย เราไปตรงช่องค้นหาครับนี่ตรงรูป แว่นขยายนี่ปุ๊บเราพิมพ์ค้นหาเลยครับว่าอาจารย์น๊อตตี้นะครับ เราพิมพ์เลยอาจารย์ เนี่ยครับ อันนี้ครับเนี่ย อาจารย์น๊อตตี้ครับเนี่ยอาจารย์น๊อตตี้นะครับอาจารย์น็อตหมายเลข7นะครับ นี่เขียนแบบนี้เลยนะครับแล้วคลิกเข้าไป เนี่ยนะครับเพจนี้นะครับเพจนี้นะผู้ติดตามก็จะเยอะหน่อยนะครับ เรากดเข้าไปเลยนี่อาจารย์น๊อตตี้ครับรูปนี้เลย ต้องดูด้วยว่าเพจไหนจริงเพจไหนปลอม เพจแท้จะมีผู้ติดตาม 2.4 แสน แล้วก็คนถูกใจ 150,000นะครับแล้วกดเข้ามานะครับ มันจะเป็นหน้านี้ให้เรากดตรงนี้ครับ กดให้มันถูกให้เป็นสีน้ำเงินก่อน ถ้าเป็นสีน้ำเงินแล้วไม่ต้องกดอีกนะครับ กดตรงนี้ให้เป็นสีน้ำเงิน กดเสร็จปุ๊บตรงกำลังติดตามเรากดเลยครับ กดเข้าไปครับ มันจะมีเลือกติดตามค่าเริ่มต้นและเห็นโพสต์ก่อนให้เลื่อนมาที่เห็นโพสต์ก่อนให้เป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ แล้วรับแจ้งเตือนให้กดเปิดรับแจ้งเตือนนะครับ แล้วเราก็กดกลับไปครับ กดออก เรากดเข้าดูอีกครั้งครับ ถ้ามันเป็นหน้าแบบนี้แล้วแปลว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ถ้าทำให้เป็นบอกลูกบอกหลานหรือบอกคนที่เล่น Facebook เป็นมาดูคลิปนี้ให้เขามาดูแล้วให้เขาทำนะครับ เราจะไม่พลาดหวยนะครับ อาจารย์จะฟันเม็ดเดียวเน้นๆปลดหนี้ให้ถ้าใครมาดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับเพจนี้นะ อาจารย์น๊อตตี้ครับ ฝากทุกคนด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
กราบสวัสดี FC อาจารย์น๊อตตี้วิวับนอนนอกทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผมอาจารย์น๊อตตี้วิวับเจ้าของตำหนักปู่ใหญ่ออนอตครับ หลังจากเมื่อวานทราบกันดีว่าฮานอยเราเข้าตัวเน้นนะครับฮานอยเราเข้าตัวเน้นคือ 2332 เม็ดเดียว 2332 เม็ดเดียวลากแตก 3 ตัว ลูกศิษย์รับทรัพย์คนละหมื่นคนละแสนคนละพันถูกหวยยก YouTube แล้วก็ Facebook แล้วก็กลุ่มไลน์ วันนี้อาจารย์น๊อตตี้มีโอกาสได้มาอัดคลิป วันนี้อาจารย์รู้สึกเหนื่อยๆนะครับเนื่องจากพักผ่อนไม่เพียงพอ นะครับวันนี้ก็ขอบคุณนะเมื่อวานคอมเมนต์เยอะมากกราบขอบพระคุณทุกแรงใจ ขอบคุณที่รักและติดตามอาจารย์บอกแล้วว่าถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนจะต้องหายจนเห็นไหม หวยเรามันเข้าตลอดอยู่แล้วนะครับขอแค่ตามทุกวันมันอาจจะมีหลุดมีเข้าบ้างแต่เวลามันเข้ามันเน้นให้เลย แต่จำคำอาจารย์ไว้รูดไว้ก่อนพ่อสอนไว้ไม่มีผิดหวังรูดแล้วค่อยมันเน้นเอา รับรองคุณถูกทุกวันและไม่ขาดทุนเพราะอาจารย์ได้วิเคราะห์ไปแล้ว นะครับวันนี้วันที่6นะครับ6ตุลาพุทธศักราช2563อาจารย์นั่งอัดคลิปอยู่ที่สำนักนะครับอนุโมทนาบุญกับลูกศิษย์ที่บูชาวัตถุมงคลคือเหรียญรุ่นแรกรุ่นรวยล้นฟ้ารุ่นที่1หรือเหรียญปู่ใหญ่ของเรานั่นเอง นะครับลูกศิษย์บูชาแล้วได้เข้าห้องซุปเปอร์ VIP ก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ก็ แล้วก็น้ำปลาร้าที่ลูกศิษย์ได้อุดหนุนนะสาธุสาธุกับทุกคนด้วยวันนี้อาจารย์จะมานำบอกแนวทางหวยฮานอยที่เด็ดเดี๋ยวเราไปดูกันว่าฮานอยวันนี้มีตัวไหนบ้างไป
ครับสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับ ฮานอยวันนี้นะครับ ฟัน6ครับฮานอยวันนี้ฟันที่6นะครับฟันที่6เลยรูด6ไว้ก่อนนะรวยแน่นอนรับรองไม่ขาดทุนนะครับ ตัวแรกเลย6226ตัวที่2 60 20 61 65แล้วก็68ฟังอีกครั้ง62 60 20 61 65แล้วก็68 3ตัวมี620 628 621 620 628 621นะครับ เม็ดเดียวเน้นๆ6226ครับ ขอให้ลูกศิษย์ทุกคนจงโชคดีเป็นเศรษฐีนะคิดสิ่งใดสมปรารถนานะครับอาจารย์นอตตี้ก็รักทุกคน นะครับ อ่ะเฮงๆรวยๆนะครับ เมื่อวานหวยลาวก็เข้าหวยลาวรูด3ออก39เอาฮานอยไปเล่นแตกครับ วันนี้ก็ขอให้รวยอีกแล้วพบกันนะครับเจอกันใหม่นะอาจารย์นอตตี้รักทุกคนมากนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะ ฝากลอตเตอรี่ด้วยอาจารย์ไปซื้อลอตเตอรี่7887เต็มเลยนะก็ขอให้เฮงๆรวยๆครับ
ครับเรามาร่วมขอขมากรรมกันครับเมื่อกี้มีสายเข้านะครับการขอขมากรรมคือการลดกรรมการตัดกรรมใครไม่เคยถูกหวยใครดวงไม่ดีมาร่วมกันขอขมากรรมฟรีๆได้ที่ ตรงนี้ครับอ่ะตั้งนะโมพร้อมกัน3จบครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะท่องตามนะครับกายกัมมัง
กายกัมมัง
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
สันจิตจะกัมมัง
สันติจกัมมัง
อสันจิตจะกัมมัง
อสันติจกัมมัง
ขมันตุเม
ภะมันตุเม
อโหสิกัมมัง
อโหสิกัมมัง
ภวะตุเม
ภวะตุเม
กรรมใด
กรรมใดๆไม่ว่าจะเป็น
ไม่ว่าจะเป็น กายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด
ได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด
ทั้งโดยตั้งใจก็ดี
ทั้งโดยตั้งใจก็ดี
ไม่ได้ตั้งใจก็ดี
ไม่ได้ตั้งใจก็ดี
ในภพชาติใดก็ตาม
ในภพชาติใดก็ตาม
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
จงโปรดยกโทษ
จงโปรดยกโทษ
ให้เป็นอโหสิกรรม
ให้เป็นอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
อย่าได้จองเวรจองกรรม
อย่าได้จองเวรจองกรรม
ต่อกันอีกเลย
ต่อกันอีกเลย
แม้แต่กรรมใด
แม้แต่กรรมใด
ที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม
ที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม
ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น
ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น
ยกถวายพระพุทธเจ้า
ยกถวายพระพุทธเจ้า
เป็นอภัยทาน
เป็นอภัยทาน
ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้น
ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้น
กลับมีเมตตาจิต
กลับมีเมตตาจิต
คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า
คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า
เพื่อจะได้
เพื่อจะได้
ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป
ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป
ด้วยอานิสงส์
ด้วยอานิสงส์
แห่งอภัยทานนี้
แห่งอภัยทานนี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
พร้อมทั้งครอบครัว
พร้อมทั้งครอบครัว
ตลอดจน
ตลอดจน
วงศาคณาญาติ
วงศาคณาญาติ
ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า
ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า
พ้นจาก
พ้นจาก
ความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ
ความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ
ความทุกข์อย่าได้ใกล้
ความทุกข์อย่าได้ใกล้
ความเจ็บไข้อย่าได้มี
ความเจ็บไข้อย่าได้มี
ขอให้มีความสุข
ขอให้มีความสุข
สวัสดีมีชัย
สวัสดีมีชัย
เสนียดจันไร
เสนียดจัญไร
และอุปัทวันตรายทั้งหลาย
และอุปัทวันตรายทั้งหลาย
จงเสื่อมสิ้นหายไป
จงเสื่อมสิ้นหายไป
นึกคิดปรารถนาสิ่งใด
นึกคิดปรารถนาสิ่งใด
ที่เป็นไปโดยชอบ
ที่เป็นไปโดยชอบ
ประกอบด้วยธรรม
ประกอบด้วยธรรม
ขอให้สิ่งนั้น
ขอให้สิ่งนั้น
จงพลันสำเร็จ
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 เทิน นิพพานังปัจจโยโหตุสาธุสาธุสาธุ นะครับก็จบลงไปแล้วสำหรับบทขอขมากรรมนะครับใครที่ดวงไม่ดีรู้ตัวว่าทำอะไรก็ไม่เคยถูกหวยมีแต่สุยนะครับซื้อเลขกับบ่ถือการงานการเงินกับบ่ดีนะครับได้มาเท่าใดก็ใส่ไปเมิดนะครับก็ให้เขามาร่วมกันขอขมากรรมกับอาจารย์น๊อตตี้วิบวับนอนนอกได้ฟรีนะครับขอบคุณ FC ที่ติดตามกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับยูทูบเบอร์น็อตคนนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาลูกศิษย์ทุกคนไปเจอกันตอนเย็นขอให้เป็นเศรษฐีนะครับอย่าลืมติดเลขรถอาจารย์ไว้ด้วยนะครับวันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ